กราบสวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกลลาวไทยเนาะและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮามายามบ้านหรือว่ายามแม่ยามพี่น้องเนาะ ได้เป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์พี่น้องเนาะ เฮาก็จะได้เดินทางเนาะ กลับไปสู้งานต่อพี่น้องเนาะ อ่าไปสู่งานต่อก็คือมาทำงานที่ประเทศไทยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะมารีวิวเนาะ การเดินทางของบ่าวลดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้หลังจากที่เฮาอ่า จ้ำบัตร ผ่านแดนเนาะ อยู่ที่ฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็จะข้ามแม่น้ำโขงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชมแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้ บ่าวลดกะกำลัง ข้ามแม่น้ำโขงพี่น้องเนาะ บ่าวลดก็นั่งรถทัวร์ระหว่างประเทศคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ กะรถสะหวันนะเขตมุกดาหารหรือว่ามุกดาหารสะหวันนะเขตนะพี่น้องรถระหว่างประเทศ กะ ราคาบัตรกะคนละห้าสิบบาทคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ บ่าวลดข้ามทางอ่า สะ สะพานเอ่อสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเด้อพี่น้องเด้อ บางคนหลายคนเข้าใจผิดว่าบ่าวลดเจ้าข้ามทางใดบ่าวลด เวลากลับบ้าน บางคนว่าข้ามเวียงจันทน์บ่บ่ นี่คือบ่าวลดจะบอกว่าบ่าวลดข้ามมุกดาหารสะหวันนะเขตเด้อบ้านบ่าวลดพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากรู้หยังเติมก็ฝากคอมเมนต์ไว้พี่น้องถ้าบ่าวลดตอบได้ บ่าวลดก็จะมาตอบให้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องชมคลิปกันไปเรื่อยๆพี่น้อง หลังจาก อ่า ที่เราข้ามมาแล้วก็ใกล้จะฮอด ตม.มุกดาหารแล้วพี่น้อง เราก็จะได้ ลงจากรถคือเก่าพี่น้อง เราก็จะไปจ้ำบัตรขาเข้าประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนี้เลยพี่น้องเนาะ หลังจากเรา อ่า จ้ำบัตรจ้ำหยังเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ ก็คือแจ้งเข้าประเทศแล้วพี่น้องเนาะ เรียบร้อยไปแล้ว เราก็จะได้เดินทางไปที่ บกส บขส มุกดาหารพี่น้องเนาะ เราก็จะไปลงที่มุกดาหาร ก็เราก็จั่ง ซื้อบัตรซื้อตั๋ว จากตรงนั้น เข้า กรุงเทพเนาะ หรือว่าเข้ากทมนั่นเองพี่น้องเนาะ ก็ชมคลิปกันไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ สบายดีประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เราก็จะได้เดินทางไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ตามบ่าวลดมาพี่น้อง ตามบ่าวลดมา หลังจากที่เราเดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง เราก็ตอนนี้เราก็มาฮอด ที่ บขส มุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เราก็มาซื้อบัตรซื้อตั๋ว เพิ่นก็มีหลายบริษัทให้เลือกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวลดส่วนมากบ่าวลดจะซื้อ บริษัทสมบัติทัวร์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบริการดีพี่น้องเนาะ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมารอ อ่า จนถึงเวลาสองทุ่มพี่น้องเนาะ ที่บ่าวลดมาฮอดนี่ก็ประมาณหกโมงพอดีพี่น้องเนาะ ก็อีกสองชั่วโมงเนาะ เราก็จะได้เดินทางเข้ากรุงเทพพี่น้องเนาะ เจอกันที่กรุงเทพพี่น้อง สวัสดีครับ